สวัสดีครับกับผมนายคองภพพนากุลชัยวิทย์ ผมขอแนะนำผลิตภัณฑ์ที่ช่วยตอบโจทย์ปัญหาเบาหวาน ความดัน ไขมันได้ดี ด้วยสารอาหารโภชนะเภสัชที่มาจากธรรมชาติ โดยไม่มีสารเคมีเจือปน จึงไม่ส่งผลเสียต่อตับและไตของเรานั่นเอง สารสกัดที่ผมพูดถึงคือ FM Balance ใน FM Balance ประกอบไปด้วยสารสกัดจากธรรมชาติถึง สิบ ชนิด ส่วนประกอบสำคัญมาจากสมุนไพรถึง เจ็ด ชนิด โดยสารสกัดตัวแรกคือพริกไทยดำ พริกไทยดำมีรสเผ็ดร้อน และอยู่ในตำรับแพทย์แผนยาไทยและแผนยาจีน ที่มีส่วนสำคัญคือช่วยทำให้เลือดลมในร่างกายของเราไหลเวียนได้ดีขึ้น เมื่อเลือดลมในร่างกายไหลเวียนดีขึ้น จึงส่งผลให้ความดันของเราดีขึ้นด้วยนั่นเอง สารสกัดตัวที่สองคือกาลิกหรือกระเทียม ในกระเทียมมีสารสำคัญที่ชื่อว่าอะลีซีน จากผลงานวิจัยพบว่าช่วยลดความดันโลหิตสูงได้ดี อีกทั้งยังช่วยทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงมากขึ้นด้วย สารสกัดตัวที่สามคือซินนามอนหรืออบเชย อบเชย มีความหวานค่อนข้างสูง แต่ความหวานของอบเชย เปรียบได้ดังคาร์โบไฮเดรตตัวดีที่ช่วยเพิ่มความสดชื่นให้กับร่างกาย และผลงานวิจัยยังบอกว่าช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีอีกด้วย สารสกัดตัวที่สี่คือสารสกัดกระชายดำ กระชายดำผลงานวิจัยบอกว่าช่วยเพิ่มสมรรถภาพทางด้านร่างกายได้ดี ช่วยทำให้ร่างกายรู้สึกสดชื่นกระปี้กระเป๋า อีกทั้งยังช่วยลดระดับความดันได้ดี และลดคอเลสเตอรอลในร่างกายได้ดีอีกด้วย สารสกัดตัวที่ห้าคือสารสกัดจากโสม โสมมีผลงานวิจัยรองรับมากมาย โดยโสมช่วยทำให้ร่างกายมีสมรรถภาพที่ดีขึ้น ช่วยให้ร่างกายมีความสมดุล อีกทั้งช่วยทำให้ร่างกายมีภูมิคุ้มกันมากขึ้น และที่สำคัญคือช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลได้ดีอีกด้วย สารสกัดตัวที่หกคือสารสกัดทูมาริกหรือสารสกัดขมิ้น ซึ่งผลงานวิจัยบอกว่าขมิ้นเด่นมากในเรื่องของการลดการอักเสบในร่างกาย เพราะการอักเสบเป็นบ่อกเกิดของโรคหลายๆโรคไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดัน รวมไปถึงโรคมะเร็งด้วยนั่นเอง และสารสกัดตัวสุดท้าย คือสารสกัดเจียวกูหลาน เจียวกุหลานอยู่ในตำรับแพทย์แผนยาจีน เป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลให้กับร่างกาย และทำให้ร่างกายของเรานอนหลับได้ดี หลับลึกได้ดี การนอนหลับที่ดี เปรียบเสมือนการชาร์จพลังงานที่ดีทำให้ร่างกายมีความสมดุล อีกทั้งร่างกายยังเตรียมพร้อมที่จะใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างเต็มศักยภาพนั่นเอง วิธีการรับประทานคือรับประทานวันละหนึ่งแคปซูล ถ้าจะช่วยให้ดูดซึมได้ดีขึ้น ควรรับประทานในช่วงเช้านั่นเอง สรุปสารอาหารโภชนะบำบัด FM Balance เป็นสารอาหารโภชนะเภสัชหมายถึงสารอาหารที่มีฤทธิ์ดังยาโดยไม่มีสารเคมีผสม จึงไม่มีผลเสียต่อตับและไตของเรา และผลงานวิจัยยังบอกว่าช่วยลดระดับความดันให้เป็นปกติ อีกทั้งยังช่วยควบคุมและเผาผลาญคอเลสเตอรอลไขมันเลว แอล ดี แอล รวมทั้งไตรกลีเซอไรด์ต่างๆได้ดี อีกทั้งยังช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ดี ควบคุมเบาหวาน และลดน้ำตาลสะสมได้ดีอีกด้วย อย่าลืมนะครับ ความมั่งคั่งของการมีชีวิตที่ดี คือการที่เรามีสุขภาพดีนั่นเอง